ครับผมเชิญเลยครับ
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้เป็นต้นไป
เป็นสโลแกนด้วยนะเป็นสโลแกนด้วย
ขอนำท่านมาพบกับ นักร้องผู้มากความสามารถณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เราแขกผู้สูงเกียรติอันเป็นที่รักยิ่งบัดนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่ท่านจะได้พบกับ นักร้องซึ่งคนไทยให้การยอมรับนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจมาเป็นเวลายาวนาน
พูดเยอะซะด้วยแสนรู้
ใครเนี่ยปีแล้วปีเล่า
ทิเบตราชาหรือเปล่า
ปีเก่าปีใหม่บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลที่เขาสัญญาไว้จะต้องไปพบกับแฟนเพลงทุกๆสถานที่
โอ้โห
วันนี้
โอ้ยังไม่หมด
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว มาพบกับนักร้อง ที่เกิดมาเพื่อฆ่า Twenty Five ตบไหล่สครับ บีบขมับเล็กโทสปินยืนเก๊กใส่ slot machine แย่งซีนบอดี้สแลมกระแอมใส่ค็อกเทลแล้วกระแทกบั้นเอวออฟปองศักดิ์ดังป้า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 จนติดเหลืองเราจะพุ่งเก็บ เสียงไม่ต้องดังมากครับพวกเราจะหนวกหูให้กับนักร้องเสียงหยก สกปรก
ไอ้แจ
อะไรของ
ผู้หญิงบ้านป้า
นักร้องเสียงสวัยลำไย
เสียงอะไรนะ
เสียงสวัย
เสียง สว่างสวัยหรืออะไรก็ว่า
เอาสว่างสวัย
เสียงใสถ้าแบบตลก
เสียงลื่นไหลอะไรก็ได้
ตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้มนะมุกเด็ดเป็ดเชิญยิ้ม
ใช่
พบกับนักร้องเสียงสะเทือนจังหนับลำไยไหทองคำครับ
อะไรจังหนัก
นักร้องวายอยู่ในอะไรอะ นักร้องเสียงใส
เสียงใสก็ได้
ลำไยไหทองคำ
เชิญ
สวัสดีค่ะ
อ้าว